เต้น ติงติง ติงติงติง เออ ฟ้อนรำหน่อย ฟ้อนรำหน่อยค่ะ เต้นเป็นไหมเนาะ เต้นไหมเนาะ อยากเปิดเพลงใส่เด้อเว้ย เอา ส่ายตูด เอาส่ายตูด เอาส่ายตูด ส่ายตูด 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 โจ๊ะ ตึงตึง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  เอาส่ายตูด ส่ายตูด ส่ายตูดหน่อย ลูกพ่อ ส่ายตูดหน่อย ตึงตึง ตึง เอามือลงมาแล้วก็ฟ้อนรำ เอามือลงมาแล้วก็ฟ้อนรำ เจ๊ะ ตึง เจ๊ะ ตึง เจ๊ะ ตึงตึง เจ๊ะ ตึงตึง เจ๊ะ ตึง เจ๊ะ เอ้ย เอ้ย สวยจังเลยนาน น้อยนี่น้อย นี่น้อย น้อย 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 เอาม้วน หมุนหน้าหมุนหลังแล้วก็รอ น้อยแต่น้อยนะนี่น้อย น้อย น้อย น้อยนี่น้อย ได้ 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 เข้าจังหวะจังเลย เก่งจังเลยค่ะ เอาลุกขึ้น ติงติง น้อยนี่น้อยนะนี่น้อย น้อย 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 นะ นะ ขอบคุณค่ะ เหมือนกับไปโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะก่อน เหมือนกับไปโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งจังเลยค่ะ